ครับพี่น้องครับมากับพญาครูแก่แลอีสานนะครับเด้อมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่ง การจี่ข้าวนะครับ จี่ข้าวเป็น กิจกรรมของภาคอีสานเฮานะครับเป็นการจี่ข้าว นะครับการจี่ข้าวนี่มันเป็นวิธีอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ เนื่องจากการว่าการทำจี่ข้าวนี่ก็คือเฮาสิจี่ข้าวไปทำบุญนั่นเองนะครับนะ บุญคือบุญข้าวจี่นั่นเองนะครับ มื้อนี้ก็เตรียมตั้งแต่เช้า นะครับเพราะเขาจะได้ไปทำบุญกันนะครับเนาะไส่บาตรใส่หยังกัน บุญกับประเภทนี้พี่น้องบ้านทางภาคอีสานเฮานะครับ12ของ14เมื่อนี้ก็ถึงเวลาของเดือน3พอดีนะครับเนาะบุญเดือน3นั่นเองนะครับที่ชาวบ้านก็กำหนดขึ้นโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยชุมชนกำหนดขึ้นมา เอาบุญข้าวจี่ บุญหลายอย่างเด้บุญมื้อนี่นะครับก็เอิ้นนะครับทางภาคอีสานเขาเอิ้น งั้นก็บุญข้าวจี่เอาบุญเดือน3บุญกุ้มข้าวใหญ่ นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะ แล้วบุญคุ้มยังก็ว่ากันไป ตามภาคอีสานแล้วแต่เฮาสิเอิ้น แต่ส่วนมากก็เป็นบุญข้าวจี่ที่เอิ้นกันนะครับบุญเดือนสามบุญข้าวจี่นี่เองนะครับนี่เฮากำลังจี่ข้าวนะครับ วิธีการจี่ข้าวของภาคอีสานบ้านเฮาก็มีหลายรูปแบบ ผมมาเบิ่งให้เป็นรูปแบบนึงนี่เป็นรูปแบบของจี่ข้าวแบบปั้นเป็นบ่แม่นเป็นก้อนกลมๆนะครับหนึ่งเป็นก้อนกลมๆสองนี่เป็นปั้น เป็นแบบจังซี่นะครับเนาะกำลังสิจี่ให้เบิ่งอยู่นะครับนี่แล้วก็มีเตาไฟแล้วก็มีถ่านเตามีถ่าน หนึ่งนะครับเนาะ เขาก็สิจี่ลักษณะแบบนี้แหละครับนี่ปิ้งให้มันหอม หมายถึงว่าให้มันหอมให้มันเหลืองพอประมาณนะครับเราก็เบิ่งกันดีๆนะครับเนาะถ้าเบิ่งบ่ดีมันสิไหม้ถ้าไหม้มันก็สิ บ่แซ่บนั่นเองเนาะดูบ่ดีบ่ดีบ่ดูน่ากินต้องให้มันออกมันเหลืองๆนะครับ คำว่าเหลืองนี่เฮ็ดจังไดมันจังเหลืองจี่ข้าวจังให้มันเหลืองนะครับเนาะ มันก็มีวิธีการอยู่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับโดยธรรมชาติก็จี่ไปโดยบ่ให้มันไหม้ครับก็พอเหลืองๆก็เอาออกได้แล้วนะครับ อันนั้นคือเหลือง อีกเหลืองแบบนึงนะครับก็คือเฮาจะมีส่วนประกอบอยู่ ของการจี่ข้าวอยู่อย่างนึงก็คือเฮาสิใส่น้ำตาล นะครับมีน้ำตาลนี่น้ำตาลน้ำอ้อยบ้านเฮาเนี่ยน้ำตาลก้อนเองนะ น้ำตาลก้อนนะครับภาษาโบราณเฮาจี่ข้าวเป็นกลมๆเนาะสิเอา น้ำตาลเข้าไปอยู่ข้างในนั่นแหละครับกินให้มันหวานนะครับเนาะ อันนั้นเป็นแบบอีสานบ้านเฮาสมัยเก่านี่อีกเหลืองอย่างนึงก็คือนี่ไข่นะครับเนาะเพื่อเฮาไปปิ้งมันมาแล้วก็เอาไข่ใส่นะครับนี่เอามาไข่เฮาผสมเป็นไข่ไก่นะครับด้วยไข่ แล้วก็ผสมแล้วก็ เอาเข้าไป ทาไข่นั่นเองเนาะให้มันเหลืองนะครับเองนี่เขาก็จะเอาลงมาไฟอีกนะครับ นี่ครับเนาะเอามันหมาดมันสุกพอประมาณแล้วเขาก็จึงเอามาใส่นะครับเด้อเขายังเอาอ่อน เอาทั้งใส่ ไข่นั่นเองเนาะไข่มันคือสีเหลืองนี่เอาใส่จังซี่ล่ะครับ นี่ถ้าเราใส่ ลงไป นะครับเขาก็เอามาย่างอีกย่างให้มันสุกอีกครั้งหนึ่งเองเนาะให้มันมาให้มันสุกนั่นเองเอามีไฟ เอาใส่ซ้ำนี่แหละครับ เมื่อมันสุกมันยังพอประมาณแล้วนะครับเด้อไข่สุกไข่มันสุกแล้วเขาก็เอาออกนี่เอาซ้ำนี่นะครับเด้อเอาซ้ำนี่นะครับนี่ซ้ำนี่พอดีกิน นะครับ เอารีบรีบรีบนะครับเด้อบางพยายามได้ดีอย่าให้มันใหม่นะครับเนาะให้มันใหม่ กับพยายามพลิกดูนะครับพลิกดู ใช้วิธีการอย่างนี้แหละครับนี่กำลังพลิกนะเอามันสุกแล้วก็เอาใส่ มีภาชนะใส่ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะนี่มันใหม่ไปแล้วครับนั่นนะ ดูไปใหม่ไป เข้าเฮ็ดจังไดบัดนี้คือเขานะครับเด้อเขาก็มาบางนี้เขาตรงนี้เขาเฮาสิเป็น สูตรนี้เขาสิมุ่นเขาซะก่อนนะครับพี่น้องมุ่นเขา ให้มันนะครับให้มันหวานพุ่นล่ะครับเนาะมุ่นเขาเอาบ่มันเขาอยู่ในกองเก็บมาโลดนะครับอันนั้นสิเป็นอีกแบบนึง แต่อันนี้เฮาสิมุ่นเขาซะก่อนนะครับเด้อมุ่นเขา ใส่สารมาเท่ามุ่นเขา แล้วมาปั่นเป็นก้อนจังซี่ล่ะครับ ปั่นเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนก้อนก้อนแปะๆแบบนี้นะครับเนาะ เอา เมื่อมันหมาดมันหยังแล้วเฮาสุกแล้วเรียบร้อยเฮาก็ใส่ จานนะครับใส่จานนะครับ บุญข้าวจี่เฮาก็ไปไส่บาตรใส่หยังล่ะครับเนาะเอาไปฝากพี่ฝากน้องนะครับไปทำบาตรไปทำบุญแต่เฮ็ดแบบนี้ก็มีการจำหน่ายพร้อมนะครับเนาะน้ำตลาดตรงนี้นะครับก้อนนึงนี่ก้อนละมันละ5 บาทพุ่นนี่ นะครับก้อนละ5 บาท ถ้าขายตามตลาดบ้านเฮานะครับเนาะ อันนี้นะครับเนาะพอมันบาทแล้วเฮาก็เอา ใส่นั่นแหละเห็นบ่ใส่ นั่นล่ะใส่ ไข่นะครับเนาะก็มาย่างอีกครั้งหนึ่งเอามาจีครั้งหนึ่งนะครับเป็นจีนะครับเป็นจีเป็นย่างนะครับเป็นไปย่าง นี่จีเขาก็เลยนะครับเนาะเหนียวมาแล้วก็ เอามาย่างอีกเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับเนาะ มันสุกแล้วก็โอเคนะครับเนาะมันสุกเกินไปแล้วก็โอ้มันใหม่เลยนะครับมันใหม่แล้ว มันใหม่แล้วก็ เอาพลิกพลิกพลิกนะครับเด้อก็ต้องดูดีๆดูนะครับเนาะ ว่ามันสุกแล้วเขาก็ เอาไว้ที่จานอันนี้มันสุกแล้วเขาก็มามันสุกเลยนี่เพียงแต่เขามาใส่เห็ดมัน เห็นมันเหลืองกันเองนะครับใส่ไข่จะดูดีดูหอมนะครับดูหอมดูกลมกลืนหอมหวาน นะครับเป็นข้าวจี่นี่แบบนี้ นี่ผมพาไปเบิ่งอีกแบบนึงวนแบบกลมๆนะครับมันก็ปั้นเป็นกลมๆก็มี นั่นก็จี้โดยใส่ไม้แล้วก็พริกนะครับ อันนั้นก็ได้นะครับอยู่ข้างในก็สิเป็นน้ำอ้อยแล้วก็ทาด้วยไข่แบบนี้แหละนะครับมันก็สีเหลืองนะครับเนาะ ไข่ก็สิมีสารอาหารนะครับมีทั้งโปรตีนมีทั้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็มีทั้งเกลือแร่ น้ำตาลนะครับความหวานนะครับเนาะ ใส่เข้าไปอยู่นะครับนี่เอานี่ ดีเบิ่งนะครับเด้อ ก็สิได้กินนี่ข้าวนะครับข้าวตรงนี้นะครับมูนก่อนนี่มูนเอาใส่เป็นไว้ในกระติกแบบนี้แหละครับนี่ใส่ในกระติกแบบนี้นะครับเด้อ นี่มูนเดี๋ยวเราว่าท่านกี้นี่มูนปั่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 นไว้นี่ สิเอาไปไส่บาตรนอกจากนั้นก็เอายังไปจำหน่ายได้นะครับเด้อไปจำหน่าย น้ำบ้านช่วงนี้เป็นหน้าหนาวก็เป็นข้าวจี่นะครับเนาะ บ้านเฮาชอบกินข้าวจี่ผิงไฟผิงแดดกันแล้วก็ดังไฟขึ้นก็จี่ข้าวสู่กันกินนะครับก็คุยนัวหัวม่วนกันแบบภาษาอีสานบ้านเฮาเดิมๆแล้วเขา เมื่อนี้ก็เป็นมื้อบุญข้าวจี่นะครับเนาะบุญข้าวจี่พวกเฮาก็สิ จี่ข้าว ไปเฮ็ดบุญนั่นเองเนาะ ที่เขาก็ไปเอาบุญนำกันนะครับไปไส่บาตรใส่หยังนะครับแล้วก็ไปฝากพี่ฝากน้องให้ลูกให้หลานได้กิน นะครับเนาะเป็นการทำบุญนี่บุญเหตุ12กอง14ของชาวภาคอีสานบ้านเฮา จี่ไปจังซี่ล่ะครับเนาะจี่กันไป จี่กันไปเพื่อสิได้ทำบุญมีพระยักษ์องค์นะครับหรือจังใดก็แล้วแต่ละครับเพราะว่าเฮาสิเอาไปฝากพี่ฝากน้องเฮานำนะครับให้ลูกให้หลาน ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ถ้าเป็นแบบนี้สิบ่แข็งเด้ นะครับเนาะแบบนี้มันสิบ่แข็งนี่เบิ่งนะครับมันสิบ่แข็งเพราะว่าเฮามูนนะครับข้าวเฮามูนเรียบร้อยแล้ว เอาติดตามนะครับเด้อนี่ก็วิธีการจี่ข้าวอีกแบบนึงนะครับพี่น้องครับฝากติดตามครับผม